กิมจิเป็นเมนูที่กิ๊กชอบกินมากๆ ถ้ารู้ว่ามันทำง่ายแบบนี้คือกิ๊กทำกินเองตั้งนานแล้วซื้อกินรสชาติก็ไม่ค่อยถูกใจแถมไม่อิ่มด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์สูตรวิธีทำกิมจิง่ายๆไว้กินเอง วันนี้ใช้ผักกาดขาวประมาณเกือบหนึ่งโลเลยนะคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก กรัม เราจะเริ่มจากทำผักกาดขาวก่อนนะคะ ผักกาดขาวที่เป็นหัวเราจะนำมาตัดท้ายแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ใช้มีดผ่าตรงกลาง แล้วก็ใช้มือนี่ฉีกออกแบบนี้อีกทีค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กใหญ่ตามความชอบเลย ใครจะใส่เป็นต้นหอมหัวไชเท้าแครอทเพิ่มก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆคลี่ให้เขาออกเป็นทีละชิ้นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นใส่เกลือป่นลงไปสองช้อนโต๊ะค่อยๆคลุกเคล้าแบบเบามือคลุกให้ทั่วนะคะ ใส่เกลือลงไปเพื่อให้ผักกาดขาวมีความนิ่ม จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีครบเวลาก็นำผักกาดขาวมาล้างน้ำทำความสะอาดสัก สองถึงสาม รอบ ล้างเสร็จแล้วก็จะบีบน้ำออกจากผักบีบพอหมาดๆนะคะ อย่าบีบแรงเดี๋ยวผักจะช้ำได้ล้างผักเสร็จเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกิมจิกันสำหรับซอสกิมจิวันนี้ใช้เป็นแบบสำเร็จรูปของแบรนด์มิสเตอร์เคนะคะ แบรนด์นี้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารเกาหลี ของกิ๊กสั่งนี่จะเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ เขาจะมีงาขาวกับพริกป่นมาให้ด้วย ซอสกิมจิถุงหนึ่งสามร้อยกรัมทำกิมจิได้ประมาณหนึ่งกิโลเลยค่ะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ร้อยกว่าบาทเองค่ะ ซอสกิมจิเขามีให้เลือกหลายรสนะทุกคน มีทั้งพวกคีโต เจก็มีค่ะ เราจะใส่ซอสกิมจิลงไปทีละครึ่งก่อนนะทุกคน จากนั้นก็ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะคลุกให้ทั่วทุกชิ้นเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักกาดที่เหลือลงไปเพิ่ม แล้วก็ใส่ซอสกิมจิลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ใช้หนึ่งถุงเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลุกให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อทุกชิ้นดีเลยค่ะ สีกิมจิได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ คือมันทำง่ายมากๆเลยทุกคน เราไม่ต้องเสียเวลาไปทำน้ำซอสเลยค่ะ แล้วน้ำซอสนะทุกคนเข้มข้นอร่อยมากๆถูกปากกิ๊กสุดๆค่ะ นำมาใส่กล่องแบบนี้นะ โรยหน้าด้วยงาขาวหาฝาปิดให้สนิท หรือจะใส่โถแก้วก็ได้เอาที่เราสะดวกนะ ใครชอบกินเปรี้ยวทิ้งไว้อุณหภูมิห้องประมาณ สามสิบ ชั่วโมง ใครไม่ชอบเปรี้ยวมากแช่ตู้เย็นไว้ สองถึงสาม วันก็กินได้แล้วจ้า